อธิษฐานจิตบูชาธรรม ชโคกรณี ญาณกรณี อุปสมายา อาภิญญายา สัมโพ ธายานิพพานายาสังวัต ตุอัญชลี วันทาอภิวาทพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง อัญชลีวันทาอภิวาทพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลีวันทาอภิวาทพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของ อัญชลี
อัญชลี วันทา อภิวาทพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลีวันทา อภิวาทพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลีวันทา อภิวาทพระสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อัญชลี วันทา อภิวาท พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อภิวาท พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา ว่าพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
ว่าพร้อมกัน คุณสมบัติชาวพุทธ เป็น
เสียสละเป็นอาทิ รักษาศีลเป็นประจำ ฟังธรรมเป็นนิจ อบรมจิตตลอดเวลา สร้างสติปัญญาตลอดกาล สมาธิทุกร้อยคน กตัญญูกตเวทีตลอดชีวิต
หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายเทวดารักษา มนุษย์คุ้มครองรัตนะปกป้องเย็นตลอดกาล พรุ่ง วันที่ยี่สิบสามเนาะยี่สิบสาม ฉลองนาค แล้วก็นิมนต์หลวงพ่อลาวีท่านมา อนุโมทนา น่าจะประมาณสิบเก้านาฬิกาโดยประมาณ ทุ่มหนึ่ง หลวงพ่อท่านแสดงธรรมแต่หลวงพ่อมาไม่ทันดอกหลวงพ่อเดินทางออกจากชัยภูมิน่าจะอย่างเร็วประมาณบ่ายบ่ายสาม ใช้เวลาวิ่งห้าชั่วโมง แต่กลางคืนมันก็น่าจะห้าชั่วโมงโยมก็ต้องดูถนนหนทาง มาถึงนี่ก็จะประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มก็น่าจะเรียบร้อยส่ง ครับพรุ่งนี้นี่ เนน เนนกับมหาปริญญาท่านพระพระเนนวัดโมลีท่านจะมา อบรมบาลีก่อนสอบที่วัดเรา สิบสี่รูป เออ เออหมู่เฮาก็เบิ่งซอยกันหลวงพ่อไม่ได้อยู่ ยังไม่ได้ให้ท่านเข้าไม่รบกวนให้ท่านพักเดินทางไกล หลวงพ่อกลับมาแล้วค่อยว่ากัน หลวงพ่อก็เออบอกกล่าวกันแจ้งกัน หลวงพ่อละวีเพิ่นสมาเทศหลวงพ่อประคู่เพิ่น มันสมาเทศ กันปกติหลวงพ่ออยู่หลวงพ่อก็จะได้ ได้เทศได้ อันนี้หลวงพ่อบ่ได้อยู่ก็เออ หลวงพ่อเพิ่นมากก็ดีละหลวงพ่อก็มาร่วมกันบอกกล่าวเราแจ้ง บอกข่าวพี่ข่าวน้อง ของสันนอก อ่ะไป ฮะดุก